มาเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทย ใบงานที่สี่ บทที่ห้า ไปโรงเรียน กับครูหมิวกันนะคะ สำหรับใบงานในวันนี้ก็เป็นการให้นักเรียนเติมรูปวรรณยุกต์ไม้เอกหรือไม้โทให้ถูกต้องนั่นเองค่ะ ซึ่งคำศัพท์ก็มาจากรู้จักคำนำเรื่องในบทที่ห้าไปโรงเรียน เด็กๆทุกคนยังจำคำศัพท์เหล่านี้ได้หรือเปล่าเอ่ย เรามาลองฝึกอ่านกันเลยค่ะ และเมื่อเด็กๆเติมวรรณยุกต์ไม้เอกและไม้โทให้ถูกต้อง ก็จะได้คำศัพท์ดังนี้ค่ะ หน้า หอนออาหนาไม้โทหน้า ปิ่นโต ปออินอปินไม้เอกปิ่น ตอโอโต ปิ่นโต ไก่แจ้ กอไอไก่ไม้เอกไก่ จอแอแจไม้โทแจ้ ไก่แจ้ แห่ดู หอแอแห่ไม้เอกแห่ ดออูดู แห่ดู ปีนี้ ปออีปี นออีนีไม้โทนี้ ปีนี้ เล่นน้ำ ลอเอนอเล่นไม้เอกเล่น นออำนำไม้โทน้ำ เล่นน้ำ สี่ห้า สออีสีไม้เอกสี่ หออาหาไม้โทห้า สี่ห้า ส่งเสียง สอโองอส่งไม้เอกส่ง สอเอียงอเสียง ส่งเสียง ให้มา หอไอไหไม้โทให้ มออามา ให้มา ปู่ย่า ปออูปูไม้เอกปู่ ยออายาไม้เอกย่า ปู่ย่า หลังจากที่นักเรียนเติมวรรณยุกต์ให้ถูกต้องและฝึกอ่านจนเสร็จแล้ว เด็กๆก็อย่าลืมมาระบายสีตกแต่งใบงานของตนเองให้สวยงามตามตัวอย่างของคุณครูเลยนะคะ สำหรับการเรียนวิชาภาษาไทยในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ คุณครูขอบคุณเด็กๆทุกคนที่ตั้งใจทำใบงานกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ